สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา พาทุกคนเนี่ยไปซื้อปลาสลิดที่โลตัสสายลวดกันนะครับ ซึ่งผมจะไปซื้อที่แมคโครเพราะแมคโครมันน่าจะมีปลาสลิดอยู่ งั้นไปกันเลยครับ ไปกัน
ขอเชิญที่แมคโครชั้น 2ค่ะ แมคโครขอบคุณ
เราจะไปดูปลาสลิดกันนะครับ
ครึ่งโลนี่ถ้าโล
ปลาสลิดเราได้ปลาสลิดกันนะ เป็นปลาสลิดแดดเดียวนะครับ ราคา 150 บาท เราจะไปจ่ายตังค์กันครับ ครับ
ก็แค่ตากแดด
ตากแดด
ทีนึง
ตากแดด ตัวหนึ่ง
สองตัว
ตัว จะมาลองดูกันว่าถ้าตากแดดกับไม่ตากแดดจะเป็นยังไงกันนะครับ รสชาติมันจะเหมือนกันไหม โอเคครับ วันนี้ผมก็จะไปรับเพื่อนมาทำปลาสลิดกันนะครับ ทุกคนไปกัน มาแล้ว ลีลาจัง ไปไปไป
เมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยครับ พอดีว่าทำโทรศัพท์เพื่อนตก
อ๋อครับโอเคครับ ไปเลยไปเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวได้ปะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถ คุณชายปาล์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ปาล์มกินไม่เลยวะ
โอเคไปกัน
บ้านปาล์มอยู่แถวไหนครับ
ไปถึงเดี๋ยวก็รู้เองครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาทำปลาสลิดทอดครับ
ทำอะไรนะครับ
ปลาสลิดทอด
ปลาสลิดทอด
หุงข้าวด้วยครับ
หุงข้าวด้วยครับเพราะว่ากินไม่อิ่ม
จะมารอดูกันว่าจะรอดหรือร่วง
น่าจะรอด
น่าจะอิ่มครับ แน่
อร่อย
ๆ
ถึงบ้านกันแล้วครับ
อันนี้คือ
อันนี้น่าจะเป็นตากแห้งของคนอื่น
รีวิวบ้านตัวเองนะครับมีอะไรบ้าง
บ้านก็บ้านนี้แหละ
ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้เหมียว
แม่เปิดกล้องมาแล้วไงต่อแล้วก็พออัดคลิปปุ๊บ
เราจะพูดว่าสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาทอดปลาสลิดกันนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันว่า ปลาสลิดตากแดดกับไม่ตากแดดเนี่ยมัน รสชาติมันจะ แตกต่างกันไหมนะครับ ซึ่งปลาสลิดเนี่ยเป็นของดีของ เมืองสมุทรปราการเลยนะครับ ไปกันทุกคน
โกโก้โก
โกโก้
มา ฝั่งนี้คือ
คือฝั่งนี้
ไม่ได้
ยังไม่ได้ตากแดดนะครับ
ตอนนี้คือปลาที่หมดขึ้น
ถ้าเทียบสีนะครับ ถ้าเกิดอันที่ไม่ตากแดดสีมันจะดูแบบ ไงครับ
มันจะดูแบบ เป็นเนื้อปลาปกติ
อันนี้มันจะดูไม่แห้ง
มันจะไม่แห้งนะครับ
แสดงว่า ถ้าตากแดดแล้วก็คือปลาก็จะแห้งไม่ค่อยชื้นไม่ค่อยชุ่มชื้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เราจะมาเริ่มจากอะไรดีครับ
อันนี้
อันดับแรกครับเทตั้งเปิดไฟครับเปิดไฟ
เปิดเตาแก๊สก่อน
เปิดเตาแก๊ส
เปิดเตาแก๊ส
ให้เจ้าบ้านทำ
เจ้าบ้านทำเจ้าบ้านทำ
โอเค เสร็จแล้ว
อุ้ยร้อนแล้ว
เกลืออยู่ไหน
เกลืออยู่นี่
ใส่เกลือใช่ไหมน้ำตาล
ไม่ใช่เกลือ เออนี่
ชิมไหม ชิมไหม
โอเคเรา
ดูแต่เลยชิมไหม
อืมเค็มครับเค็มมาก
สมัครใส่น้ำปลา
เค็ม
ก็กระปุกนี้จะเป็นเกลือ
ดีกว่า อันนี้ก็
จริงแน่นอน
นั่นนะอันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นเกลือนะครับ ค่อนข้างเค็ม
เราจะต้องเทน้ำมันไปก่อนนะครับ
แล้วถ้าเกิดไม่เทมันอ่ะเปล่า
ไม่เทน้ำมันมันก็ติดกระทะไง
เออว่ะไม่ถูกกับมัน
ใส่
ประมาณนี้พอไหม พอแล้ว
เปิดไฟแรงขึ้นเปิดไฟแรงขึ้น
เราจะใส่เกลือนะครับ
เอาไฟแรงขึ้นเปิดไง
ซึ่ง ที่เราใส่เกลือเนี่ยจะทำให้
เดี๋ยวเพิ่งใส่
ปลาสลิดไม
เยี่ยมไปเอาเอ้ย
่ติดกระทะนะครับ
อ้าวไฟมันดับแล้ว
ต้องใส่
อะไรปะ
ไฟมันดับ
เอ้าเพิ่มเลย
เปิดไงวะ
เดี๋ยวนี้
เออ
แล้วแรงขึ้นอ่ะ
แรงขึ้นก็หมุน
เป็น
ก็เนี่ยแหละไม่อันนั้นคือแรง
อ๋อ
แม็ก
สุดแล้ว
แมวแล้วแมวแล้วแมวแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
รอน้ำมันเดือด
ไอ้เปิดไฟไม่เป็นนะ
ไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านเรานะ
เปิดไม่เป็นนี่หว่า ต้องใส่เกลือก่อนเหรอ
ไม่รอน้ำมันเดือดค่อยใส่เลย
แล้วถ้า
ถ้าใส่ไปเลยมันก็อย่างนี้ดิ
งั้นขอคัดก่อนแล้วกัน
ระหว่างนี้นะครับก็ รอน้ำมันเดือดครับ
อืม น้ำมันอร่อยมากครับเอ้ยไม่ใช่
รอน้ำมัน
ก็ใส่เกลือไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ
กะเอาก็ได้ครับประมาณ1/4ของช้อนนะ เอาไอ้นี่มัน
โอเคแล้ว
อันนี้คือ
ทอดแบบนี้ก่อนนะ
อันนี้คือเดี๋ยวอะไรนะ
ไม่รอน้ำมัน
อันนี้คือตะหลิวนะครับ
คนคนยังก็คน
คน
ใช้ตะหลิว คนเกลือ
ให้เกลือละลาย
ให้ เกลือละลาย
สุดยอด
ผมขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับ ข้อมูลหน่อยครับว่าวิธีการดูน้ำมันเนี่ยเราจะดูไงครับว่าน้ำมันมันเดือดได้ที่แล้ว
ก็คือมันจะมีฟองครับฟองมันจะขึ้นครับแล้วก็บริเวณถ้าเกิดเอามือไปทำจับอย่างเงี้ยครับมันจะ
มันจะ ฟองขึ้น มันจะร้อน
ร้อนมันจะร้อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะลงเลยนะครับ
ตรงเลยครับ
หนึ่ง
เอาเลยครับเชฟเอาเลยครับเชฟ
สอง
ตุ้มอุ้ยมี
เอ้ยเก่ง พูดคนพูดกัน
ก็น่ากลัว
พูดคนพูดกัน ใส่ทอดเลย
อันนี้เรานำทอดนะครับ
ทำไมจานเบี้ยวอ่ะ
อันนั้นไม่ได้
จานเบี้ยว
ครับทอดเลยนะครับ
ขอมุมนี้หน่อย
เราจะบอกได้ไหมครับว่าใช้อุณหภูมิกี่องศาในการทอด
เราบอกไม่ได้ครับเราไม่รู้
มาเอามือมา
เอามือมา
ลองพลิกไหมลองพลิกดู
พลิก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 เลย เฮ้ยเก่งพัดเก่งสวยพัด
เฮ้ยมันได้เลย
สวยพัด
เออ
เออเก่งนี่หว่าโอ้โห
โอ้โห โคตรน่ากิน
น่ากิน
กลิ่นหอมมากเลยครับ
นี่ครับด้านหลังก็หล่อมากเลยนะครับ เอ้ย
ลืมเปิดพัดลม
เออตามไทย Channel
เอาแบบ กินเกมปะหรือว่าไง
ไม่เกรียมเอาพอดีอ่ะเอาแบบพอดีไม่ต้องเกรียม
เอาแบบพอดีเลย
พอแล้วพอ
ไม่เราพลิกด้านหนึ่งเลย
ไม่เราพลิกไปแล้วไงเมื่อกี้
อุ้ยโอ้โห อุ้ยน่ากลัว
ไอ้พัดมันตายแล้วเว้ย
เดี๋ยวรอบไปเลย อันนี้คือ
คือที่ไม่ตากแดดนะครับ
อันนี้คือ ที่ยังไม่ได้ตากแดดนะครับจะดูแล้วก็คือไม่ได้แตกต่างอะไรจากปลาสลิดปกติเลยนะครับ
เพราะมันแต่ก็อิ่มเหมือนกัน
สุดท้ายมันก็อิ่มเหมือนกัน
เอาสิเอาสิได้พี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้ยตอน
ใจเย็น
อันนี้โดนน้ำไหมเนี่ย
เก็บก่อน
ก็ได้ไม่ได้
ใส่เกลือต้องใส่เกลือไหมไม่ต้องใส่หรอก
ต้องใส่เกลือ
ใส่นิดเดียวใส่นิดเดียว
เดียวแล้วกันนะ เผื่อมันติดกับนั่นนะ
เอาอีกนิดนึง เค็มๆเลย
อะไรครับ
ปลาสลิดต้องเค็ม
เอาเลย
เอาเลยครับเชฟ สองตัวเลยไหมใส่น้ำมันเพิ่มไหม
ตัวเดียวก่อนตัว
น้ำมันมันน้อยเกิน
ก็ใส่เพิ่ม
น้อยเกินเหรอ
ต้องใส่ว่าปั๊มใส่น้อยปั๊มใส่น้อย
ใส่สองตัวน้ำมันมันจะต้องมากกว่านี้
ใช่
แต่อันเนี้ย กินได้ไหม
เรากิน
อันนี้กินได้ครับแต่ว่าต้องเป็นแมวแมวจะกินได้
กรุบๆเลย
ไม่ใช่ไม่เกิดใช่
ให้อีกใช้นิดนึงได้
เดี๋ยวรอก่อนนี่แช่ทิ้งไว้ก่อน
เท่าที่สังเกตนะคือ ตัวร้านทอดแล้วมันเรียกว่าไงอุ้ย ลาย
เสียร้อนเลย
ลายมันเหมือนจะแตกนะ
มันรู้สึกมัน
แต่ลายมันของเขา
เวลาตากแดดทอดแล้วมัน เนื้อมันจะดูแบบ
มันดูมีคลาส
มันดูแห้งกว่าแบบไม่ตากแดด
อ๋อ
มาดู
เขาหั่นหมดแล้วนี่หว่า โดนความร้อนมันจะแตกเหมือนเป็นชิ้นเลย
เพราะอุณหภูมิหรือเปล่าแบบในน้ำที่มันไม่ตากแดดมันอาจจะแบบ มีน้ำเยอะพอลงกระทะเลยแบบ กระเด้งกระดอนปึ้งปังปุ้งปุ้งเลย
ตัด
แต่พอตากแดดมาแล้วแบบ
ตัดไปตอนทอด อันนี้ก็ทอด
ก็ทอดอันนี้ให้เป็นช้อน
โอเค เอาอีกตัวนึงก็ตัด
อีกตัวนึงค่อยตัดใส่ คือ อุ้ยโคตรน่ากิน
น่ากินเหรอ
ต้องลองแตกต่างกันดู
ยังไม่สุกเลยครับพี่
คิดว่าไงเอ๊ะอ๋อ
ตรง
ก็แยกต่างก็ได้อันนั้นก็
ไม่สุกแต่ว่าอันนั้นใช่แยกต่าง
แยกต่างแยกต่าง
อันนี้คือพอยัง
เอ้ยไม่อ๋อไม่ใช่
ยังได้อยู่ได้อยู่
นี่พอยังคิดว่าพอยัง
ยังไม่อร่อย
ต้องเหลืองกว่านี้
อิ่มเหมือนกันนะเพื่อน รอก่อนรอก่อนไม่รีบ
อุณหภูมิที่เราใช้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ185องศาถึงประมาณ200องศานะครับทอดเป็นเวลา5นาทีนะครับ
เอากลับด้าน
ถามว่ารู้ได้ไงนะครับ ไม่รู้ครับ
มือวัดมาแล้ว
แค่แบบลองแบบดูคร่าวๆดู แต่ถ้าเกิดอยากรู้จริงๆนะครับแนะนำให้เปิด Google ดูนะครับ
ไม่ครับถ้าเกิดอยากรู้อุณหภูมิขั้นแรกเอามือ
เอามือครับ
เอามือ
เอามือนี้นะครับจุ่มลงไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าทำแล้วอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่
เอามือ ถ้าเกิดมือไหม้แปลว่า กำลัง
กำลังดีกำลังดี
กำลัง100 องศาพอดีกำลังเดือดเดือดเลย
แต่ถ้าเกิดนิ้วไม่ไหม้ก็คือยังไม่ได้นะครับอุณหภูมิ
เพราะงั้นมาลองกันดีกว่า มาลองกันดีกว่า
เอาไปตีมา
เอาไปนึงเราน้ำมันจะเด็ดก่อน แต่คนนู้นก็จะคนส่งนู้นก็จะเด็ดนะ
คนละเด็ด
คนนู้นก็จะเด็ดนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออ
เอ๊ะ
กูจะบินมาอ่ะตัวต่อไปครับตัวต่อไปครับ
อีกตัวหนึ่งนี่มีความแตกต่างยังไงครับ
ไม่แตกต่างครับเหมือนกันครับ แค่เอามาสองตัว เพราะว่ามีสาม
แค่มีสองตัวเพราะอิ่มแค่นั้นเลย
ครับ ตัดไปตอนเรางั้นเราจะตัดไปตอนที่เราทอดตัวนี้เสร็จเลยนะครับ
โอเค
ไป
กล้องอะไรเนี่ย
อันนี้คือปลาที่ตากแดดแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือปลาที่ตากแดดแล้วเอาไปทอด
ดูจากถ้าดูจากเนื้อปลานะครับ ถ้าสังเกตว่าคือมันจะมีความแห้งมากกว่าตัวที่ไม่ได้ตากแดดเห็นไหม จับเลยจับเลย
เรามาลองกินกัน
ชิมกัน
ไม่ไหวแล้วอ่ะหิวอุ้ยมันกรอบๆอ่ะ
เป็นยังไงเล่า
มีส่วนปะ
อุ้ยอร่อยจังเลย
ยังครับยังครับ
ผมได้ละรอเพื่อนก่อน
คุณเรียวเอาก่อนเลยครับ
ฝั่งตัวนู้นก็ได้นะเออตัวนู้นก็ได้
ไม่นะครับผม
เราเน้นตัวเดียว
เฮ้ยอันนี้มันดูไม่มันดูขาวกว่า
ตัด
ตัวนี้ดูขาวกว่า
มันน่าจะเป็นอาจจะสุกก็ได้
ก็บอกอยู่ว่าปลาสลิดนะครับคนปลา
ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือมันยังไม่สุกชัวร์
มันจุยอ่ะ
มันจุย
มาสามสองสาม
หนึ่ง
รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเข้มกว่า
ตัวเนี้ย
มันกรอบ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 กว่า
มันกรอบแล้วก็
มันกรอบกว่า
เค็มกว่า มันจะเป็นเพราะว่าไอ้ฝั่งตัวที่ไม่ได้ตากแดดอ่ะมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วน้ำข้างในค่อยไปดูดซับเกลือ
อ่า
มันเลยไม่เค็มเข้าอันนี้ อันนี้แบบมันเค็มแบบ
มันเค็มปลายลิ้นอะมันไม่ได้เค็มติดตัดตนาหารอะ
มันเค็มเหมือนแบบความเค็มมันติดอยู่ที่ตัวปลา
ใช่
แต่มันไม่ได้ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อปลา
เนื้อปลา
เหมือนตัวนี้
ใช่โอเคก็คือสรุปว่าตัวที่ตากแดดอร่อยกว่า
ถือว่าอร่อย
ตัวที่ไม่ตากแดด ใครคิดว่าไงบ้างคิดว่าคิดเหมือนกันไหม
เห็นด้วยกับคนโสดนะครับ
โอเคโอเค
ดูกรอบ
เห็นด้วยเหมือนกัน
อร่อยกว่านุ่มลิ้นกว่าสุโกยครับ
ก็
ครับ
มากินกันถ่ายตอนกินเลย
เนี่ย
คัดคัด
ขายาว
ถ่ายยาว
มันกินอุ้ย
อุ้ย
อันนี้กินได้ไหม
ได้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 ก็คือเราค่อยๆแทะไปเรื่อยๆแต่จริงๆอ่ะคุณรู้ไหมว่า
แพ้ก็ได้ครับ
จริงๆปลาสลิดอ่ะมีอีกชื่อหนึ่ง
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
คือว่า
อันนี้ไม่รู้เลย
แซลมอน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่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 ไม่เกี่ยวเลยคือจริงๆอ่ะ
อ่า
ถ้าคนไทยเราอ่ะจะมีชื่อปลาสลิดอีกชื่อหนึ่งที่เขาชื่อว่าปลาใบไม้ครับ
อุ้ย
ทำไม
นี่คือได้ยินไหมได้ยินไหมเคยได้ยิน
ทำไมถึงชื่อว่าอย่างนั้น
ก็ด้วยความที่ว่ารูปร่างลักษณะของมันอ่ะมันเป็นตัวที่แบบแบน
เออใช่แบบ
เป็นตัวแบนแล้วลักษณะมันจะเหมือนใบไม้อะเพราะคนสมัยก่อนเขาเลยเรียกว่าปลาใบไม้กัน
อืม
อันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้นะครับ
มีที่มาที่ไปดีครับ
น้อย
เป็นอะไรครับคุณปา
เป็นไรครับเป็นไรครับ
อร่อยมาก
แต่สังเกตได้ก็คืออร่อยจริงก็คือคุณปาแบบกินมาไม่หยุดละ
หิวครับหิว
เออหิวหิวอันนี้คือทำ
อร่อยจริง
ตอนนี้ผมก็เริ่มตามไปแล้วครับ
นานแล้วนี่หิว
อร่อยนะ
อร่อยมาก
นี่ครับลองกินครับ กับอันนี้ก็คือที่ไม่ได้ตากแดดนะครับ
เก็บไว้กินกับอย่างอื่นบ้างได้ไหมครับ กินกับข้าวดีไหมครับ
ได้ครับแต่ผมหิว หรือกินกับข้าวดี
กินกับเก็บไว้กินกับข้าวดีกว่า
โอเค แล้วเราเคยชิมแล้ว ครับ
เออนี่เออเนี่ย
จะเอาแขกรับเชิญเลย
ตอนนี้ก็คือเรามีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือเด็กแถวบ้านนะครับ แล้วก็มีน้องของ จิรายุนะครับ ก็คือมาช่วยกันชิมว่าปลาสลิดนั้นอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยก็คือน่าจะอร่อยนะครับ
ลองชิมไหม เย็นเชฟ
เพราะว่าแย่งกันกินแล้ว
ก็อยู่แล้วครับ
เออ
เย็นเชฟ
ก็ ปลาสลิดก็ถือแบบเป็น
เอาไปแล้ว
เออใจเย็น
ปลาสลิดก็ถือแบบเป็นภูมิปัญญาของผู้ประกอบการอยู่แล้ว
อ่ะ
ขึ้นชื่อด้วยความอร่อยอยู่แล้ว
ใช่
อร่อยคือจังหวัดอื่นทำก็ไม่เทียบเท่าสมุทรปราการ
ใช่ก็การเลี้ยงดูของปลาสลิดอ่ะมันจะโตได้น้ำก่อยไงและสมุทรปราการก็แบบเป็นพื้นที่ที่แบบแถวบางบ่อเนี่ยก็เป็นแบบพวกน้ำก่อยก็คือเลี้ยงดูได้ดี
ใช่
ก็สามารถผลิตได้ปริมาณมาก และได้คุณภาพด้วย
ก็คือผมว่ามีคำถามนะก็คือว่าเคยได้ไหมเวลาซื้อปลาสลิดแล้วแบบว่าเขาบอกว่าปลาสลิดบางบ่อเนี่ยคือสงสัยว่าทำไมต้องบางบ่อครับก็คือแบบ
มันอยู่
ก็
ผมเลยสงสัยผมก็
ปาก
อย่างที่
เลยไป
ผมบอกไงก็คือบางบ่ออะเป็นแหล่งเพาะปลาที่แบบขนาดใหญ่ของปลาสลิดแล้วก็ แถบบริเวณแถบนั้นอ่ะ
กรอบเลยอะ
มันก็จะเป็น
ผมทอดเองว่า
บริเวณที่เป็นน้ำก่อยไงก็คือมันสามารถเลี้ยงดูได้ดีอะมันเป็นเหมือนแบบแหล่งผลิตปลาสลิด
อร่อย
อ่า
เลยส่งออกเลยอะไรเงี้ย มันเลยมีชื่อเสียงมาจากบางบ่อ
ใช่โอเคฮะ
พอถามรสชาติเป็นไงครับ
ก็
ไปนะฮะ รสชาติ
อร่อยครับก็มันนัวนัว เค็มๆนิดนึง
โอเค
หอมละมุนครับละลายในปากเลย
มีแนะนำไหมครับวิธีกินให้แบบปลาสลิดอร่อยกว่านี้มีไหมมีไหม
มีครับ
โอเค
ไม่อร่อย
งั้นรสชาติเป็นไง
ครับ
ไม่อร่อยเลย
คัดคัดคัดต้องบอกว่าอร่อยต้องบอกว่าอร่อย
มัน กรอบครับมันกรอบก็ฝีมือคนทอดครับเนี่ย
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมาก
อืมอันนี้ก็คือคนทอดของเรานะครับก็คือเขาอยากมาช่วยเราทอด
เพราะว่าเขาทำไม่เป็น
เป็นเหตุผลที่ฟังดูขัดแย้งกัน
อืม
แต่อร่อย
คือนะครับก็คือผมมีบอกเลยว่า เมื่อก่อนปี 2500 ปลาสลิดเป็นปลาสลิดธรรมชาติครับจริงๆแล้วปลาสลิดเป็นปลาที่อยู่จากธรรมชาตินะครับแต่ว่า
อืม
พอหลังจากปี 2500 เนี่ยเขาเปลี่ยนจากการเป็นปลาธรรมชาติเป็นปลาเลี้ยงเป็นปลาเพาะเลี้ยงนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นปลาที่หาได้ง่ายครับแล้วก็อร่อย
แล้วปลามันเป็นปลามาจากแบบน้ำอะไรล่ะครับ
น้ำก่อย
ก็เป็นน้ำก่อยก็คือเป็นแบบบริเวณทั่วไปครับก็แบบหาได้อะ แบบบริเวณไหนที่มีแม่น้ำก็คือมันจะมีโอกาสที่จะเจอปลาสลิดได้ง่ายครับ
นั่นก็คือขอเสริมนิดนึงก็คือ น้ำก่อยเนี่ยมันจะเป็นการผสมกันระหว่างน้ำจืดกับ
น้ำเค็ม
น้ำเค็ม ซึ่งจะมีค่าที่แบบมันจะไม่จืดหรือก็ไม่เค็มมากเกินไป
แหมอร่อยเลยนะ อร่อยเลยนะ อร่อย
เออแล้วก็ตัดนะครับก็เราก็จะให้ แขกรับเชิญนะครับกินปลานะครับ
ทำไมต้องใส่เกลือตอนทอดปลาสลิดด้วย
อ๋อเพื่อให้เนื้อปลามันไม่ติดกระทะนะคะเวลาเราใส่เกลือเราใส่แค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วเวลาทอดก็ทอดให้มันเหลืองแล้วเราไม่ต้องไปพลิกไปพลิกมานะคะปลาค่ะต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็เราค่อยพลิกนะคะ แล้วมันเนื้อปลามันจะไม่ติดกระทะอีก ค่ะ
นี่แหละครับสาเหตุที่ใส่เกลือลงไปตอนทอดปลาสลิดนะครับ พี่ครับพี่ครับ
ครับน้อง
ที่มาของปลาสลิดเนี่ยมันมาได้ยังไงครับ
ปลาสลิดนะครับหรืออีกชื่อเนี่ยที่คนไทยเรียกกันว่าปลาใบไม้นะครับโดยที่เขาเรียกกันว่าปลาใบไม้เพราะว่าปลาสลิดเนี่ยมันมีรูปร่างที่แบนเหมือนใบไม้ใช่ไหมครับก็เลยเรียกกันว่าปลาใบไม้ครับโดยไอตัวปลาสลิดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ใน ภาคกลางนะครับและเป็นพืชเศรษฐกิจของทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ และที่คนสมุทรปราการรู้จักกันเนี่ยก็คือในชื่อของปลาสลิดบางบ่อนะครับซึ่งมันอร่อยมากๆ
พี่
ครับว่าไงครับ
ความสำคัญของปลาสลิดนี่คือยังไงครับ
ความสำคัญของปลาสลิดครับหนึ่งครับเป็นแหล่งอาหารของเราครับ ซึ่ง ปลาสลิดนะครับก็คือจะมีโปรตีนชั้นดีครับ อยู่ในตัวของมันด้วยครับแล้วก็จะมีน้ำมันธรรมชาติของมันด้วยครับ เวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะฉลาดครับเพราะว่าอะไรครับคนไทยครับกินปลาแล้วฉลาดถูกต้องครับกินปลาแล้วฉลาดนะครับเพราะว่ามีแลคโตบาซิลลัสนะครับ จริงๆมันไม่ได้นะต้องเอาใหม่
ไม่อะไร
เราสามารถนำปลาสลิดไปต่อยอดได้ยังไงบ้างครับ
อันนี้ซ้อม
ก็ปลาสลิดเนี่ยมันถือว่าเป็น
ไม่แลคโตบาซิลลัสมั่ว
แหล่งที่มาของผู้คนได้ใช่ไหม แล้วคือเราสามารถแบบเอาไปต่อยอดทำเป็นเมนูอาหารต่างๆได้ครับอย่างเช่นปลาสลิดเนี่ยเราสามารถแบบไปต่อยอดทำแบบต้มยำทำแกงอะไรก็ได้ที่ทำให้ ผู้คนอ่ะสามารถ ให้คนต่างชาติเขาได้รู้จักปลาสลิดของเรามากขึ้นแล้วก็ปลาสลิดของเราภูมิปัญญาของเรามันเป็นแบบวิธีการหมักปลาอยู่แล้วอะเราสามารถให้ปลาสามารถมีรสชาติในเนื้อของมันได้มากขึ้น
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย ขอบคุณครับ
อย่าลืมมากินปลาสลิดกันนะครับทุกคน
อยากกินปลาสลิดทอดสมุทรปราการปลาสลิด
อร่อยมากเค็มด้วย